สวัสดีครับ สมาชิก ยูฟ่า 88S ทุกท่าน พบกับผม CEO กันอีกเช่นเคย แน่นอนว่าเจอกันแบบนี้ ผมต้องมีอะไรดีๆ มาแนะนำท่านสมาชิกอย่างแน่นอน อย่างที่เห็นบรรยากาศจากด้านหลังของผม หลายคนก็คงจะพอทราบกันแล้วว่า ผมกำลังจะพูดถึงฤดูกาลแห่งฟุตบอลโลกปี 2022 ที่กำลังจะฟาดแข่งกันในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ อีกเพียงอึดใจเดียวเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นหากใครยังไม่ได้เป็นสมาชิก ยูฟ่า 88S ก็รีบสมัครเป็นสมาชิกกันเลยนะครับ ไม่มีค่าสมัครเพียงฝาก 100 บาทเท่านั้น เพราะฟุตบอลโลกปีนี้ ยูฟ่า 88S จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการรับชมฟุตบอลแบบสดๆ ฟรีไม่มีกระตุก การเดิมพันฟุตบอล พร้อมกับดูฟุตบอลไปด้วยภายในหน้าจอเดียว หรือใครเป็นสายฟุตบอลสเต็ปก็เริ่มต้นเดิมพันสเต็ปได้ตั้งแต่ 2 คู่ไปจนถึง 12 คู่เลยทีเดียว และที่สำคัญเรามีกิจกรรมดีๆ มาฝากกันด้วย แต่ก่อนจะพูดถึงกิจกรรม คลิปนี้ผม CEO กันจะพาทุกท่านไปสำรวจกันก่อนว่า ฟุตบอลโลกปี 2022 มีทีมชาติอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่กลุ่ม A กันก่อนเลยครับ กลุ่มนี้จะประกอบไปด้วยเจ้าภาพอย่างประเทศ กาตาร์ เอกวาดอร์ เซเนกัล เนเธอร์แลนด์ กลุ่ม B ได้แก่ทีมชาติ อังกฤษ อิหร่าน สหรัฐอเมริกา เวลส์ กลุ่ม C ได้แก่ทีมชาติอาร์เจนตินา ซาอุดิอาระเบีย เม็กซิโก โปแลนด์ กลุ่ม D ได้แก่ทีมชาติฝรั่งเศส ออสเตรเลีย เดนมาร์ก ตูนิเซีย กลุ่ม E ได้แก่ทีมชาติ สเปน คอสตาริกา เยอรมนี ญี่ปุ่น กลุ่ม F ได้แก่ทีมชาติ เบลเยียม แคนาดา โมร็อกโก โครเอเชีย กลุ่ม G ได้แก่ทีมชาติบราซิล เซอร์เบีย สวิตเซอร์แลนด์ แคเมรูน กลุ่ม H ได้แก่ทีมชาติโปรตุเกส กานา อุรุกวัย และเกาหลีใต้ครับ เห็นรายชื่อกันแบบนี้แล้ว สมาชิก ยูฟ่า 88S มีทีมชาติที่คิดว่าจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 กันไว้แล้วหรือยังครับ หากมีทีมในใจกันแล้วล่ะก็ ยูฟ่า 88S มีกิจกรรมดีๆ ลุ้นรับ iPhone 14 Pro Max กันด้วย เพียงสมัครเป็นสมาชิก ยูฟ่า 88S หรือฝาก 100 บาท พร้อมส่งคำตอบว่าทีมชาติใดจะได้แชมป์ฟุตบอลโลก 2022 มายัง LINE แอดที่ร่วมรายการ ก็สามารถร่วมลุ้นรับ iPhone 14 Pro Max และรางวัลอื่นๆ มูลค่ารวมกว่า 500,000 บาทไปเลย สามารถติดตามรายละเอียดกิจกรรมใน LINE แอดที่ร่วมรายการได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผม CEO กันขอลาไปก่อน ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ไว้วางใจ ยูฟ่า 88S ของเรา ที่เป็นอันดับหนึ่งของการเดิมพันฟุตบอลในเอเชีย ยินดีให้บริการครับ